สวัสดีครับคอบอลแฟนเพจราคาคุย พบกับผมคุณชายรอง นี่ก็เป็นค่ำคืนวันพฤหัสที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมนะครับ ตีสองสี่สิบห้าบ้านเราเนี่ยมีบอลดีกันอีกแล้วนะครับ นั่นก็คือฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปหรือยูโร สองพันยี่สิบ นั่นเองนะครับ จะเป็นรอบคัดเลือกนัดแรกของกลุ่ม C นะครับ นั่นคืออัศวินสีส้มฮอลแลนด์เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเบลารุสนะครับ ถ้าดูชื่อชั้นกันแล้วเนี่ยแน่นอนว่าฮอลแลนด์ยังไงก็ดูดีกว่านะครับสำหรับสองทีมนี้นะครับ ยิ่งถ้าเราไปดูสถิติที่เขาเคยพบกันมาหกนัด หลังสุดที่เขาเคยเจอกันเนี่ยก็บอกว่าฮอลแลนด์ทำได้ดีกว่าเยอะครับ ชนะไปได้ถึงห้าครั้ง เบลารุสเนี่ยเคยชนะฮอลแลนด์เพียงครั้งเดียวเมื่อปี สองพันเจ็ด นู่นน่ะสิบสอง ปีที่แล้วนะครับ ในรอบคัดเลือกนี่แหละนะครับ แต่ถ้าเกิดเรามาดูเทียบผลงานล่าสุดสำหรับทีมชาติทั้งสองทีมณตอนนี้เนี่ยทั้งสองทีมก็จะไปสู้ศึกเนชั่นลีกทั้งคู่มาแล้วนะครับเนชั่นลีกของฮอลแลนด์เนี่ยสี่นัดล่าสุดนะครับชนะสองเสมอหนึ่งแพ้หนึ่ง ส่วนเบลารุสเนี่ยต้องบอกว่าฟอร์มเทพเลยครับสี่นัดล่าสุดเนี่ยชนะสามเสมอหนึ่ง เพียงแต่ว่ามันเป็นการชนะทีมเล็กๆเท่านั้นเองนะครับยังไม่เจอกับ big name ตอนนี้เลยโคจรมาชนของแข็งเขาให้อย่างฮอลแลนด์เนี่ยในรอบคัดเลือกนัดแรกเนี่ยผมมองว่าเบลารุสคงจะเจองานหินงานยากแล้วล่ะครับ ด้วยฟอร์มและด้วยเขาเรียกว่าเลือดใหม่อันร้อนแรงของฮอลแลนด์ในตอนนี้ที่เป็นขุมกำลังหลักผสมกับตัวเก๋า นะครับผมมองว่าฮอลแลนด์เนี่ย ขุมกำลังจะดูดีกว่านะครับในแนวรุกเนี่ยที่คุ้นหูเนี่ยเราก็เคยได้ยินพวกเมมฟิสเดปายลุคเดยองไลอันบาเบลเนี่ยพวกนี้น่าจะมาแน่นะครับน่าจะถูกเรียกติดหมดรวมไปถึงกองหลัง ชั้นยอดอย่าง เวอร์จิลฟานไดนะครับดาวรุ่งชั้นดีอย่างมัตไตเดลิกโอ้โห ดูจากชื่อชั้นแล้วดูเหนือกว่าเยอะครับ แต่สำหรับเบลารุสเนี่ยถ้าจะฝากผีฝากไข้เนี่ยก็ยังมีอยู่ตัวหนึ่งครับตัวสุดเก๋าเลยความหวังหนึ่งเดียวนั่นก็คืออเล็กซานเดอร์เฮฟนะครับของอาร์เซนอลเก่านั่นเองนะครับ แต่ถ้าจะให้ชายรองฟันธง และมองความเป็นไปได้ในคู่นี้ผมมองว่าอัตราทดที่เปิดมาสองเสาไฟฟ้ากว่าๆเนี่ยอยู่กับเจ้าบ้านฮอลแลนด์เนี่ย ผมว่าสองเม็ดน่าจะมีแน่ๆสำหรับฮอลแลนด์ นะครับเพราะฉะนั้นให้เราเอนมายังเจ้าบ้านดีกว่าเชียร์เจ้าบ้านดีกว่าลุ้นเม็ดสามเม็ดสี่ตามมาถ้าเม็ดแรกเม็ดสองมาเร็วผมว่ามีถึงนะครับ สามสี่ เม็ด เพราะฉะนั้นฟันธงถ้าอยู่เจ้าบ้านอย่างฮอลแลนด์สบายใจกว่าได้ลุ้นสนุกกว่าแน่นอนครับเฮงๆนะครับทุกท่าน